อุ่นใจไซเบอร์วันนี้เป็นเรื่องของการแชร์ข่าวปลอมนะคะคุณผู้ชมในยุคนี้เนี่ยการจะเสพข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูที่มาที่ไปจริงๆหลายๆครั้งเนี่ยข่าวปลอมที่แชร์กันมาแล้วแชร์กันต่อนอกจากจะได้ข่าวผิดไม่พอเราอาจจะกลายเป็นคนทำผิดอีกนะคะเพราะเอาข่าวปลอมไปแชร์ก็มาเตือนกันในช่วงของอุ่นใจไซเบอร์ค่ะ
อืม ใช่
AIS อุ่นใจไซเบอร์ใช้ชีวิตออนไลน์ปลอดภัยไปกับ AIS
คือเรื่องของ fake news เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือทำให้ทั้งผู้ที่อาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายได้ทั้งสิ้นนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบริษัท
ครับอืม
Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS ออกเอกสารชี้แจงเลยนะคะคือมันมีการไปเผยแพร่ข่าวในสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมและไปพาดหัวข่าวบอกว่ากสทช.ชี้ AIS ไม่มีหน้าที่กำหนดเงื่อนไขควบรวม DTAC อันนี้เป็นข่าวเท็จข่าวปลอมเนี่ยนะคะก็เขียนอ้างอิงไปถึงผู้บริหารระดับสูงของ AIS ก็คือนายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร AIS อ้างว่ามีการเข้าพบกสทช.เสนอให้กสทช.สั่งห้ามให้บริษัทใหม่ที่เกิดจากการรวมกิจการในการรวมคลื่นความถี่ซึ่งข่าวทั้งหมดเนี่ยเป็นความเท็จ AIS ก็ยืนยันบอกว่านายสมชัยเนี่ยไม่เคยไปพบกสทช.เรื่องนี้ที่ผ่านมา AIS มีการแสดงความเห็นในกรณีนี้อย่างเปิดเผยต่อกสทช.และหน่วยงานของรัฐเช่นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาการแสดงความเห็นในการอภิปรายสาธารณะที่จัดโดยหน่วยงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคต่างๆและกสทช.ไม่เคยมีการแจ้งตอบกลับความเห็นของ AIS รายงานข่าวเนี่ยไม่มีการอ้างถึงแหล่งข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะคือใช้คำว่ากระแสข่าวแหล่งข่าวอะไรต่างๆซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงในข้อมูลข่าวที่มีการเผยแพร่เนี่ย
อืม ครับ
นอกจากจะไม่มีแหล่งที่มาแล้ว
อืม
ใช้คำว่าวงการนักวิเคราะห์หลักทรัพย์
เออ
นะหรือมองว่ากรณีที่ AIS กระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็น conflict of interest หรือว่ามีการขัดกันของผลประโยชน์อันเป็นความเท็จ AIS ยืนยันนะคะบอกว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ปล่อยข่าวรวมถึงสื่อที่เจตนาจะปล่อยข่าวนี้อย่างไม่ถูกต้องนะคะก็จะไม่ต้องการที่จะให้มีการเอากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือคือตอนนี้มีความพยายามในการสร้างข่าวเท็จ AIS ก็เลยออกมาย้ำนะคะถึงความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจด้วยหลักธรรมาภิบาลที่คำนึงถึงประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มหรือว่า stakeholder รวมถึงประชาชนคนไทยแน่นอนว่าข่าวเท็จนี้ออกไป2 ส่วน
ครับ
AIS เสียหายอีกฝั่งหนึ่งคือกสทช.
ใช่ กสทช
นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ก็ต้องออกมาเปิดเผยอีกบอกไม่เป็นความจริง COAS ไม่ได้มาเจอกับกสทช.เพื่อคุยเรื่องนี้ AIS ไม่เคยชี้นำหรือก้าวล่วงในการพิจารณาของกสทช.ทั้งนี้กสทช.
ยินดีรับฟังความคิดเห็นในกรณีนี้จากทุกภาคส่วน เพื่อได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนในการประกอบการตัดสินใจต่อไป ก็เลยฝากเตือนไปถึงประชาชนนะคะ ข่าวต่างๆเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาด้วย
ใช่
นะคะ หน่วยงานหรือองค์กรอะไรที่เขาถูกพาดพิงเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบอีกเหมือนกันจริงไม่จริงยังไงนะคะ ก่อนจะกดไลค์กดแชร์ เพราะไม่เช่นนั้นเราอาจจะกลายเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีในการสร้างข่าวปลอมและเราอาจจะ
ใช่ จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะ
โดนไปกับเขาด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจาก AIS อุ่นใจไซเบอร์ห่วงใยคนไทย พร้อมที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทย อยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยค่ะ
ครับผม